สวัสดีครับวันนี้นะครับ 12 มิถุนายนครับคุกกี้รันเวอร์ชันไลน์มีอัปเดตมาตัวละครใหม่ครับเป็นคุกกี้รสหมากฝรั่งกับเพชรมันก็คือมินิแจ็คสันหมายเลข 2 พร้อมกับ event กิจกรรมรวบรวมเหรียญครับผมเหรียญหมากฝรั่งที่ลอยอยู่ตามด่าน คิดว่าน่าจะใช้ แม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับแล้วก็สะสมครบมาก็มาแลกของรางวัลได้ โอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อตัวละครใหม่กันเลย เงื่อนไขการปลดล็อกก็คือมีเลเวล 70 นะครับถึงจะซื้อด้วยเหรียญได้ไม่งั้นต้องใช้เพชร 119 เม็ด skill มันก็คือกระโดดเวลากระโดดมันก็เหมือนจะการเก็บเกจครับก็คือเก็บไปถึง20 ลูกบอลแล้วก็จะสไลด์ต่อเพื่อ ยิงบอลออกไปแล้วก็จะได้คะแนน ก็ถ้าเกิดยิงสไลด์นานๆยิงรัวๆคะแนนก็จะเพิ่มมากขึ้นครับก็คือ ถ้าเกิดยิง5ลูกติดต่อกันคะแนนก็จะเยอะกว่ายิงทีละลูกทีละลูก ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลให้มันเต็มก่อน โอเคเมื่ออัปเดตเอาเกรดเต็มก็จะได้เป็นระเบิดหมากฝรั่งครับเพิ่มคะแนนยาดี้หมากฝรั่ง 10,000 คะแนน ฮะ ไม่แน่ใจบวก9บวกเท่าไหร่นะน่าจะ 20,000 ปะ โอเคเดี๋ยวเราไปฟัก มินิแจ็คสันหมายเลข2กันต่อเลยครับผม อันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามีเพชรครบทุกตัวเลเวล8ทุกตัวครับ ป้าบ มินิแจ็คสันหมายเลข2ครับได้ข่าวว่าโหดตัวนี้ เวอร์ชันกาเกาใช้กันหลากหลายครับโอเคเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลมันก่อน skill มันก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้ก็คือมันจะยิงเลเซอร์ทำลายสิ่งกีดขวางครับแล้วก็จะเป็นลูกหมากฝรั่งเล็กๆลูกละ498 คะแนนครับ ทุกๆ18วินะ โอเคเมื่ออัพเต็มแล้วก็จะได้ skill หลักสีของมินิแจ็คสันครับผม เพิ่มคะแนนเยลลี่จันเซีย800คะแนน นี่ผมลงทุนอัพ treasure ของตัวคุกกี้เลเวล9เลยเนี่ยเพื่อเอามารีวิวนะครับผมมาดูกันว่ามัน ทำคะแนนได้แค่ไหน ว่าเราก็ลองมาวิ่งก่อนเลย เนี่ยครับ ถ้าเกิดกระโดดหนึ่งครั้งมันก็จะ ไอ้เลขบนหัวก็จะขึ้นทีละหนึ่งไม่ว่าจะกระโดดหนึ่งครั้งกระโดด2ครั้งหรือว่ากระโดด2นิ้วอะไรก็ตามขึ้น1หมดเลยครับ สะสมได้20ลูก อันนี้ก็คือ skill เพชรนะครับก็คือยิง ส่วนนี้ก็คือ skill ของเพชรนะครับ ก็คือยิงลูกบอล เพียบเลยเนี่ย ลูกบอลลูกเล็กๆ เป็นไม่รู้หมากฝรั่งเปล่า ทุกๆ 18 วินาทีครับ แล้วก็ มีความสามารถอย่างคือจะเพิ่มเลือดให้เรานิดนึง 15 หน่วย น่าเป็นสีฟ้าๆตรงหลอดเลือดครับ คล้ายๆกับเลือดที่เชียร์ ลีดเดอร์มันเพิ่มให้เราเวลามันออกมา buff ส่วน combo โบนัสของคุกกี้และเพชรตัวนี้ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่จันเซียว ชิ้นละ 8,500 คะแนนนะครับผม แล้วก็จะมี combo อีกตัวหนึ่งก็คือใช้เพชร บิสกิตของคุกกี้ทหารกับตัว กัมบอลเนี่ยครับ จะได้เพิ่มคะแนนคุกกี้เมื่อยิงปืนใหญ่ 40,000 คะแนน ส่วนเพชรเราสามารถไปจับคู่กับไอตัวพ่อมดตัวเก่าได้ที่ไม่ใช่พ่อมดทำนายดวงนะ พ่อมดที่เก็บเกรดแล้วหมุนหมุนบินบินเนี่ยจะได้คะแนนเยลลี่พระจันทร์เพิ่ม 20,000 คะแนนครับ อันนี้สามารถใช้ในเซิร์ฟเวอร์ไลน์ได้แล้วนะไม่ใช่แค่เกาหลี เดี๋ยวยังไม่มีจังหวะที่แบบสไลด์ยาวๆ โอ้ขึ้นมาลัสก่อน ก็ถ้าเกิดสไลด์ยาวๆแล้วยิงสัก 4-5 ลูกขึ้นไปคะแนนก็จะเยอะขึ้นครับ อย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้น่าจะได้สักประมาณ 80,000 90,000 เลยปะถ้าเกิดยิงต่อเนื่องหลายๆลูก เดี๋ยวเรามาดูครับเนี่ยครับ โอ้โหได้เมื่อกี้สูงสุดประมาณ 95,000 ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ถ้าจะเล่นตัวนี้ให้เก่งเราก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกว่าเราจะ กระโดดตรงไหนให้ได้ ลูกบอลเยอะๆ สะสมมาเยอะๆ แล้วก็หาจังหวะสไลด์ที่เดียวยาวๆ ยิง 5 ลูก 6 ลูกขึ้นไปครับ จะได้คะแนน เยอะ มากๆ จังหวะอะไรประมาณนี้ เมื่อกี้มีสูงๆ เห็นมี 92,000 ผมว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนะตัวเนี้ย ไหนจะต้องมากระโดดเก็บลูกบอลแล้วก็หาจังหวะสไลด์ แล้วเหมือน โบนัส combo โบนัสมันกะให้เรามาใช้ตัวนี้เพื่อเล่นด่านนี้เนี่ยนะ เพราะว่ามันเพิ่มคะแนนเยลลี่จันเซียว ซึ่งมันก็มีอยู่แค่ด่านเดียว แล้วจะให้เรามากระโดดหลบ สไลด์ยิง ผมว่ามันค่อนข้างจะ ยุ่งยากไปนิดหนึ่ง แล้วก็ชนไปหนึ่งทีตามสไตล์ เนี่ยครับวิธีการยิงจะเป็นการยิงไกลและยิงสูง ถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางอยู่ พุ่งมาข้างหน้าใกล้ๆ หรือว่าขวางอยู่หน้าใกล้ๆ ต่ำๆเนี่ย ยิงไม่โดนมั้ง เดี๋ยวต้องลองดู เมื่อกี้มันก็โดนนี่หว่า สงสัยตรงใกล้ๆจ่อๆ อ๋อก็ยิงโดนเหมือนกันนะแต่ผมเข้าใจไปเองว่ามันต้องยิงไกลๆ สำหรับ skill เพชรก็ รู้ทราบกันอยู่แล้วว่ามันโหด เอาไปใช้กับ เพชร เซตขี่สัตว์ ก็คะแนนโหด ส่วนไอ้ที่เหรียญลอยๆนี่ก็คือกิจกรรมที่มาใหม่วันนี้นะครับก็คือเก็บแล้วก็ไปสุ่มแลกของ รางวัล เดี๋ยวจบตอนนี้ค่อยไปดูชนอีกรอบหนึ่งละ พูดมากแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็คือถ้าเกิดสไลด์ยาวๆนานๆเนี่ย ไอ้คะแนนที่ขึ้นตรงหัวเรามันจะกลายเป็นสีส้มนะ แปลว่าอันนั้นแหละคะแนนโหดอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดยิงทีละลูกทีละลูกมันก็จะคะแนนสีขาวธรรมดา โอเค 87,000เมื่อกี้ นี่มันค่อนข้างจะลายตานิดนึงครับตัวนี้ผมว่าเพราะว่าเวลาที่เรายิงปืนใหญ่ออกไปเนี่ยมัน เอฟเฟกต์มันจะขวางด่านนิดนึงนะ ต้องใช้ความเคยชินเล็กน้อย เนี่ยแล้วก็เวลาที่เราจะ สไลด์เวลาที่จะกระโดดเก็บพระจันทร์เสี้ยว มันยากครับผมว่ามันทำให้เล่นยากไปนิดนึงตัวนี้ ถ้าเล่นเก่งๆผมว่าคะแนนสูงนะตัวนี้ คงต้องใช้เวลาฝึกกันสักพักใหญ่ๆแต่ผมว่าระหว่างนั้นคนก็คงเอาเพชรไปจับคู่กับตัวอื่นกันก่อนแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าคะแนนเพชรมันทำให้คะแนนดีแล้วก็สามารถเพิ่มเลือดให้ด้วยครับ เล่นไปก็มันดีนะเวลายิงๆเนี่ยโอเคตายแล้วครับได้84ล้านผมไม่กดผัดสอนครับเพราะว่านี้มารีวิวแค่ตัวคุกกี้หมากฝรั่ง โอเค ก็เป็นคุกกี้ที่เล่นยากตัวหนึ่งครับแล้วก็ ต้องใช้การฝึกฝนเยอะๆถึงจะเล่นได้คะแนนเยอะๆครับ ผมว่าที่ดีที่สุดก็คือเพชรมันแหละครับ เอาไปเล่นกับตัวอื่นน่าจะ work กว่า เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์อื่นครับที่มาวันนี้ เหมือนเดิมครับเป็นเพิ่มอัตราการซึมได้สมบัติระดับ S หมดวันที่15มิถุนายนครับ3วัน ก็คะแนนของขวัญคูณ3ก็เทศกาล Line Store ซื้อคริสตัล ได้โบนัสแถมครับถ้าเกิดซื้อผ่าน Line Store อันนี้อันเก่าไม่มีอะไร ที่เหลือคงเป็นอันเก่าหมดแล้วครับก็มีแค่นี้ครับ ที่น่าสนใจสุดก็คือ เพิ่มโอกาสได้สมบัติ ขอบลุงหรือเกรด S อันเนี้ยครับผม มีเวลาแค่3วันแหม ส่วน event นี้ครับก็คือเก็บ เหรียญหมากฝรั่งแล้วก็มาแลกของรางวัลที่เด็ดสุดก็จะเป็นตั๋ว สุ่มสมบัติสูงสุดครับแล้วก็เพชร2อัน20 เม็ดอันนี้เป็น treasure หมากฝรั่ง ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคผงเวทมนต์ก็เยอะเหมือนกันนะรวมทั้งหมด 4,500 ผง อ่าฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีเท่านี้ เดี๋ยวต้องหาเวลาไปสุ่มสมบัติบ้างละ โอเคครับวันนี้ก็ มีอัปเดตเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ